รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอก CP มินิค็อกเทลจัดเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมกิตสรกิจนภาสุปการนะครับในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสดีๆให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับในวันนี้นะครับผมและทีมงานนะครับได้รับข้อความเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่มีอายุเพียง 11 ปีอยู่ป.5 นะครับคุณแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กไม่เคยเจอหน้าคุณแม่เลยนะครับพ่อนะครับก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่นานคุณเมย์คนที่ส่งเรื่องราวมายังรายการนะครับเบื้องต้นรับอุปการะเลี้ยงดูน้องเป็นที่เรียบร้อยได้ประมาณ 2 ปีแล้วครับพ่อเห็นน้องนะครับตั้งแต่เด็กสงสารและไม่อยากให้น้องไปอยู่สถานสงเคราะห์เด็กคนที่รับน้องมาเลี้ยงนะครับก็ไม่ได้มีตังอะไรมากมายเลยครับเพราะห่วงด้านการศึกษาและความเป็นอยู่ของน้องในอนาคตทุกวันนี้นะครับนอกจากน้องต้องเรียนหนังสือแล้วตอนเช้านะครับน้องยังต้องไปรับปลาเห็ดมาขายได้เพียงตัวละ5 บาทพอวันหยุดเสาร์อาทิตย์กำไรที่ได้มาจากการขายปลาเห็ดเนี่ยก็จะเอาไปลงทุนกับการขายลูกชิ้นครับในวันนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวของน้องมัดนิตยานวลคล้ำได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ และตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินออกไปหน้าวัดกันนะครับคุณเมย์ได้บอกเรานะครับว่าน้องเนี่ยจะขายอยู่บริเวณหน้าวัดหน้าวัดเนี่ยมันเป็นพวกร้านแผงลอยแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเนี่ยขายอยู่ร้านไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้มีใครรู้จักน้องมัดที่ขายปลาเห็ดไหมครับ อ๋ออยู่ด้านนู้นขอบคุณนะครับ อ๋อ สวัสดีคร
คั่ะ
บ อันนี้น้องมัดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
รู้ไหมเนี่ยว่าพี่เป็นใคร
ไม่รู้ค่ะ
พี่ชื่อกิตนะครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมารู้เปล่าวันนี้จะมีรายการมาถ่าย
ค่ะ รู้ค่ะ
อันนี้เราขายอะไรเนี่ย
ขายปลาเห็ดทอดค่ะ
ปลาเห็ดทอดถ้าสมมุติที่พี่เข้าใจคือปลาเห็ดมันคือเหมือนทอดมันไม่ใช่หรอแค่มันต่างกันที่รูปร่างหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่รสชาติมันเหมือนกันไหม
เหมือนค่ะค่ะ
โอ้พี่ไม่เคยเห็นเลยในกรุงเทพที่แบบว่าเป็นทอดมันแต่เป็นรูปทรงแบบเป็นตัวปลาขนาดนี้อันนี้นี่เราขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละ20
ขายทุกวันไหมเนี่ย
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อ๋อจันทร์ถึงศุกร์เลยเหรอขายหมดไหมขายหมดบ่อยไหม
บางทีก็หมด บางทีก็ไม่หมด
แล้วถ้าไม่หมดล่ะทำยังไง
ถ้าไม่หมดหนูก็เก็บมาให้ยายและยายเขาจะไปขายต่อ เป็นยายที่หนูไปรับปลาเห็ดมาขายค่ะ
คือเป็นยายเจ้าของปลาที่เอาทำมาขายใช่ไหมแล้วยายที่เอาไปขายตอนนี้เป็นยายแท้ๆเราเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่แท้ค่ะ
แล้วเขาเป็นญาติเราเหรอหรือว่าเขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงขายปลา
เขาเป็นแบบยายบุญธรรมเฉยๆไม่ได้เป็นญาติกัน
น้องมัดเป็นเด็กที่น่าสงสารมาก เห็นตั้งแต่เล็กเลย ตั้งแต่ที่ว่าพ่อเขาเลี้ยงอะเลี้ยงแบบอดๆยากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพ่อเขาตายอะไรนี้ก็มาอยู่กันเนี่ยอยู่กับเมย์เมย์เป็นลูกสาวป้า เห็นว่าเขาขยันเมย์ก็ให้มัดเอาไปเฮ็ดไปขาย ยายให้ตัวละ5 บาท เขาก็จะเอาไปวันละ20 ตัว เขาก็ได้100ทุกเช้า จะได้แบ่งกับแม่เขาได้ไงแม่เขาต้องเช่าบ้านด้วย ได้ไปเขาก็ไปให้แม่เขา
อันนี้เราขายตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ตั้งแต่ตี 4ถึง7 โมง
โอ้โหตี 4
ตื่นตี 4เลยแล้วก็ไปรับป้ายายมาแล้วก็ไปขายเลยค่ะ
เราก็เริ่มขายกันประมาณจริงๆประมาณตี 4:30ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้โหขายเช้ามากเลยแล้วปกติขายหมดช่วงกี่โมง
ประมาณสัก7 โมง
7 โมงเรารับมากี่ตัวเนี่ย
รับ20 ตัว
โอ้โหขายเก่งนะเราแล้วทำไมเราไม่ขายยัน8 โมง 10 โมงอะไรอย่างนี้
เพราะหนูต้องไปโรงเรียน
ขายเสร็จเราต้องไปโรงเรียนด้วยแล้วต้องกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
กลับค่ะ
อ๋อกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วโรงเรียนเราอยู่ไกลไหมจากแถวเนี้ย
อยู่แถวเนี้ยค่ะ
เอาโรงเรียนอยู่นี่เลย
ค่ะ
โรงเรียนชื่ออะไร
วัดดอนยี่หอม
มีเลิกขายช้าบ้างไหม
มีค่ะประมาณสัก8 โมง
โอ้8 โมงเขาไม่เข้าแถวกันไปแล้วเหรอ
ค่ะ เข้าแล้วค่ะแต่ว่าครูขอให้เข้าช้าได้
อ๋อครูเข้าใจเราอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อน้องมัดมาขายตี 4ค่ะ มาแล้วมาแล้วเปิดไฟนะวัดแล้ว ใช่ค่ะ2 โมงต้องกลับแล้วค่ะ น้องต้องรีบกลับจะไปโรงเรียนค่ะก่อน2 โมงค่ะ
ติดต่อหาคุณเมย์เนี่ยคุณเมย์บอกว่าเราขายอยู่ในวัดไม่ใช่เหรอกับร้านยายเบียบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมวันนี้เรามาขายตรงนี้ล่ะ
ร้านยายเบียบเขาปิดก็เลยออกมาขายข้างนอกค่ะ
อ๋อร้านยายเบียบเขาปิดเลยออกมาขายข้างนอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ปกติเวลาขายด้านในเนี่ยคนเยอะกว่าไหม
เยอะกว่าค่ะ
เยอะกว่าเพราะคนเขาก็จำเราได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาบอกขอให้น้องมาขายได้ไหมจะเอาตังค์ไปกินโรงเรียนยายเบียบอกได้ได้มาขายได้เลยก็ว่าน่าสงสารเด็กนี้น่าสงสารมาก็มากอดมาอะไรเนี่ยไม่ขนาดไม่รู้จักกันนะเขาก็มากอดเรานะเขาก็มาช่วยเหลือเราอะแบบเราจะทำอะไรเราทำขนมอะไรเขาก็ช่วยช่วยทุกอย่างอะเขาช่วยเราทำอะไรเขาก็ช่วย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
เสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
เราขายตัวละ20 บาทนี่กำไรเท่าไหร่เนี่ย
พอหนูขายเสร็จแล้วยายเขาให้ตังค์หนูมา100ค่ะ
แล้วเราเอาไปกินโรงเรียนหมดเลยไหม100เนี่ย
ไม่ค่ะเอาไปให้แม่แล้วแม่ก็เอาตังค์มาให้หนูไปโรงเรียน
เราได้ไปโรงเรียนเท่าไหร่
30ค่ะ
อ๋อ30พอไหม
พอค่ะข้าวกินฟรีค่ะ
อ๋อข้าวมีกินฟรีอยู่แล้วด้วย
ค่ะ ก็เอาเก็บไว้เพื่อแม่ไม่สบายก็ไปรักษาแม่
อ๋อ เอาไว้รักษาแม่เกิดขายไม่หมดขึ้นมาเนี่ยคุณยายให้เรา100ไหม
ให้ค่ะ
อ๋อก็คือให้วันละ100เลย
เท่ากัน
เท่ากันหมด
ค่ะ
ขายไม่หมดหรือหมดก็ได้100เท่ากัน
ค่ะ
เขาอยู่กับแม่เมย์แม่เมย์เขาก็อุปการะไว้ตังให้แม่เมย์เก็บไว้ก็ให้แม่เมย์แล้วแม่เมย์ก็ให้ไปโรงเรียนไงก็ขอแม่เมย์ได้แม่เมย์ก็ให้เพราะว่าก็ฝากแม่เมย์ไว้เวลาขออะไรแม่เมย์เขาก็ให้มาก็ว่าเขาดีนะเขากตัญญูแล้วเขาก็ขยันนะห่วงหลายๆอย่างเลย <laughs> ก็สอนเขาว่าอย่าเป็นคนเด็กดื้อตั้งใจเรียนนะ
ขายจันทร์ถึงศุกร์แล้ววันเสาร์อาทิตย์เราทำอะไรมั่ง
ขายลูกชิ้นค่ะก็เอาเงินส่วนนี้แบ่งไปขายลูกชิ้นด้วย
ไปขายลูกชิ้นด้วย
ค่ะ
อุ้ยเงินเก็บใช้เองหรือว่าให้ใคร
ให้แม่ค่ะ
แม่เมย์นี่เขาเป็นแม่แท้ๆหรอไหม
ไม่แม่ค่ะ
เอาไม่แท้หรอเอาพี่ขออนุญาตสอบถามนิดนึง
ใช่
แล้วพ่อกับแม่แท้ๆเราไปไหนแล้ว
แม่ไม่รู้แต่ว่าพ่อเสียไปแล้วค่ะ
แม่นี่ไม่รู้เลยหมายถึงว่าพอเราเกิดมานี่ก็คือ
อยู่กับพ่อสองคน
ไม่เคยเจอเลยเหรออยู่กับพ่อมาตลอด
ค่ะ
แล้วคุณพ่อเสียแล้ว
จากนั้นหนูก็อยู่ที่บ้านแม่เมย์เลยค่ะ
อ๋อก็มาอยู่กับแม่เมย์เลย
ค่ะ
ไม่มีมันไม่มีใครอยู่กับมันตายหมดน้องเมย์ค่ะเขาก็รักมันสงสารมันดีจ้ารักกันดูแลดีค่ะรักกันมากๆค่ะน้องมัดค่ะแข็งแกร่งสู้นิสัยก็ดีมากๆน่ารัก
ตอนนี้ปลาเหลือกี่ตัว
เหลือ4ตัวค่ะ
เดี๋ยวพี่เหมาหมดเลยพี่อยากรู้เหมือนกันว่าปลาเห็ดที่นี่เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เหมาหมดเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
ค่ะ
โอเค ก็เหมือนทอดมันเลยนี่อร่อยด้วยเป็นเนื้อปลาเลยพริกแกงชัดมากเรากินบ่อยไหม
อร่อย
ปกติเราซื้อกินเองหรือว่ายังไง
ยายเขาให้ค่ะ
อ๋อยายเขาให้มาโอเคพี่เป็นพี่พี่ก็กินได้อย่างนี้ทุกวันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านแล้วนะครับอันนี้คุณเมย์ใช่ไหมครับผมขออนุญาตเรียกคุณเมย์นะครับคุณเมย์นี่คือตอนนี้เป็นแม่บุญธรรมของน้องมัดเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วฮะ
2 ปีแล้วค่ะหนูก็เคยมีลูกแล้วคนหนึ่งค่ะรับมาเลี้ยง1 คนค่ะแล้วตอนนี้ก็มัดเป็นคนที่2ค่ะ
คนก่อนหน้านี้ก็คือเป็นลูกบุญธรรมเหมือนกัน
ลูกบุญธรรมค่ะ
อ๋อก็คือตอนนี้รับมา2 คนแล้ว
ล็อกค่ะ2 คน
จำได้ว่าอยู่กับแม่เมย์แต่แบบเบาะแต่พ่อปอกับแม่เมย์ก็เหมือนพ่อแท้ของหนูเลยค่ะถึงหนูจะไม่มีพ่อกับแม่ก็ตามหนูก็รักแม่เมย์เลี้ยงดูและหนูดีมากเลยค่ะน้องมัดขยันค่ะหนูก็ช่วยแม่รับของแล้วก็ไปรับส่งน้องมัดไปโรงเรียนแล้วก็ไปขายของ
ตอนสมัยที่พ่อเรายังอยู่เนี่ยพ่อเขาทำงานอะไร
ทำงานเป็นล่ากุ้งอะค่ะค่ะ
ก็คือแบบไปตกกุ้งอย่างนี้เหรอ โอ้แล้วก็เอาไปขายแล้วถ้าบอกว่าวันไหนที่พ่อเรามีตังก็จะซื้อข้าวมาเองแต่ถ้าวันไหนไม่มีก็จะมีชาวบ้าน
ค่ะ ก็ไปขอข้าววัด
อ๋อไปขอข้าววัดบ้าง
บางทีก็มีชาวบ้านให้บ้าง
ถึงวันที่พ่อเราเสียชีวิตเนี่ยเรารู้ไหมว่าพ่อเราเสียชีวิตเพราะเหตุผลอะไร
ไม่รู้ค่ะแต่พ่อเขาผอมลงเรื่อยๆแล้วค่ะเสียใจอะค่ะไม่รู้ว่าพ่อจะไปเร็วค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าพ่อเขาป่วย
ค่ะ
ใช่ไหมก็รู้แค่ว่าผอมลง พอพ่อเราเสียเนี่ยเรารู้ไหมว่าคนในชุมชนเนี่ยเขาลงความเห็นกันว่าเราเนี่ยจะต้องไปอยู่สถานสงเคราะห์
ไม่รู้เลยค่ะรู้แค่ว่าแม่เขาจะรับหนูไปเลี้ยงด้วยค่ะ
แต่แรกจะเอาส่งไปโน่นตลาดของเขาอ่ะก็เลยพอดีเมย์เขาก็เลยชอบช่วยอ่ะชอบช่วยเหลือปลื้มอ่ะปลื้มที่ว่าเจอเด็กแบบนี้เป็นเด็กดีมากเป็นเด็กแบบขยันกลับจากโรงเรียนก็ล้างชามล้างอะไรในบ้านเขาอ่ะพูดอะไรใช้อะไรง่ายอ่ะเป็นห่วงที่ว่ากลัวเขาจะเรียนไม่จบแล้วบ้านช่องเขาก็ไม่มีอยู่
ตอนที่เมย์มาบอกว่ารับน้องมัดมาอยู่ด้วยผมก็โอเคเลยครับเห็นเด็กแล้วเราสงสารครับเพราะว่าเขาไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วถ้าให้เขาไปอยู่สถานสงเคราะห์เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงที่ให้น้องมัดไปขายปลาเห็ดก็เหมือนกับว่าสอนลูกให้ทำมาหากินเราก็ไม่ได้หวังอะไรจากเขาครับอยากเห็นอนาคตเขาเป็นเด็กดีแล้วก็มีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้าครับ
คุณเมย์บอกว่าชวนเราไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่งถึงไปแล้วทำไมเราต้องใช้เวลาต้องเดือนหนึ่งในการตัดสินใจ
ค่ะ ก็หนูผูกพันที่บ้านนั้นนะคะก็เลยไม่มา
ก็คือติดบ้านก็คือยังคิดถึงพ่ออยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ค่ะ คิดถึงอยู่ค่ะ
พอผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยเราถึงแบบตัดสินใจว่าอ่ะไปอยู่กับคุณเมย์ก็ได้
ก็แบบมันอันตรายอะค่ะเป็นผู้หญิงก็เลยมาอยู่ด้วยค่ะ
แล้วน้องมัดอยู่ยังไงครับคนเดียว1 เดือน
ชาวบ้านก็หาข้าวไปให้อะค่ะ
แล้วที่บ้านมีน้ำมีไฟมีใครแล้วใครเป็นคนจ่ายให้มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะปกติบ้านหนูไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่แล้วค่ะตอนที่อยู่กับพ่อ
ใช้ชีวิตยังไงแบบว่าการซักผ้าการกินข้าวการใช้ไฟใช้น้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขนเสื้อผ้าไปซักที่วัดส่วนกับข้าวก็ชาวบ้านก็เอามาให้ค่ะ
มันเป็นความคิดที่ดีมากที่น้องตัดสินใจมาอยู่กับคุณเมย์นะครับเพราะว่า ผมเนี่ยนับถือน้ำใจคุณเมย์มากๆเลยในสังคมนี้เนี่ยมันหาที่จะค่อนข้างยากเลยกับคนที่จะไปอุปการะเลี้ยงดูใครสักคนที่ไม่ใช่ญาติ
ค่ะ
ไม่ใช่พี่น้องการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผมต้องแสดงความนับถือน้ำใจของคุณเมย์มากๆเลยนะครับผมต้องขอบคุณคุณเมย์มากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ที่ เอาน้องมาดูแลอยู่ด้วยอย่างนี้นะครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
ในครอบครัวของคุณเมย์เนี่ยตอนนี้ที่อยู่บ้านหลังนี้เนี่ยคุณเมย์นี่มีสมาชิกอยู่ในบ้านประมาณกี่คนครับ
5 คนค่ะมีอาค่ะก็ลูกบุญธรรม2 คน แล้วก็แฟนค่ะแล้วก็หนู
เสาหลักของบ้านหลักๆเลยก็จะเป็นคุณเมย์กับแฟนใช่ไหมครับคุณเมย์กับแฟนนี่ทำอาชีพอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะ รับหิ้วของค่ะชาวบ้านจะมาสั่งซื้อของแล้วก็ไปซื้อตลาดนัดมาให้เขาค่ะ
พวกหมูพวกผักอะไรอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อให้เขาแล้วเอามาให้เขาสมมติข้างบ้านเนี่ยเขาอยากได้หมูสักโลนึงผักสักโลนึงไข่สักแผงอย่างเงี้ยเราจะได้ค่าจ้างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ 20 บาทต่อครั้งค่ะ
20 บาทต่อครั้งวันหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่เที่ยวครับ
5 เที่ยว 6 เที่ยวค่ะ
5 เที่ยว 6 เที่ยวนี่คือเยอะสุดแล้ว
ใช่ค่ะ
เฉลี่ยประมาณ100
ค่ะ
5 คนเท่ากับตกคนละ20 บาทนี่คือพอกินไหมครับเนี่ย
ไม่พอค่ะก็เลยชวนกันไปขายของค่ะขายปลาเห็ด
แปลว่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่น้องมัดเนี่ยเริ่มขายปลาเห็ด
ค่ะ
น้องมัดเนี่ยก็จะให้คุณเมย์100คุณเมย์ก็จะแบ่งค่าขนมให้น้องมัด
ค่ะ
30 บาทน้องมัดช่วงเช้าให้70แล้วพอรวมๆกันแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ค่อยเอาตรงนี้เป็นทุนไปขายลูกชิ้นกำไรที่เท่าไหร่ครับวันหนึ่ง
200 300ค่ะ
ถ้าสมมุติ2วันก็เท่ากับว่า600 ก็จะตกเดือนละประมาณ
ค่ะ
2,400 รวมกับค่าที่น้องขายนั่นนี่แล้วก็คุณเมย์ด้วยรวมๆประมาณเดือนหนึ่ง 5,000 บาท
ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมฮะประมาณ 5,000 ไม่น่าจะพอเท่าไหร่เพราะว่าคุณเมย์ป่วยด้วย
ใช่ค่ะ3โรคมีโรคพุ่มพวงค่ะไตความดันสูงค่ะ
โรคไตนี่เป็นระยะไหนล่ะครับ
ระยะ5แล้วค่ะ
เขาต้องนัดฟอกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนัดแล้วค่ะแต่ห
นัดแล้ว
นูกลัวทำงานไม่ได้หนูก็เลยไม่ฟอกอีกอย่างก็เป็นห่วงน้องมัดด้วยค่ะ
ถ้าคุณเมย์เนี่ย ไปฟอกไตแล้วให้แฟนของคุณเมย์เนี่ย ทำงานหิ้วต่อผมว่าน่าจะดีกว่าโรคไตเนี่ยถ้าคุณเมย์ไม่ได้รับการฟอกไตมันจะยิ่งอันตรายยิ่งกว่าเดิมในอนาคตซึ่งคุณเมย์จะทำอะไรไม่ได้เลยลองปรับความคิดใหม่ทุกปัญหามันมีทางออกเสมอ
ที่หนูไม่ฟอกไตอะค่ะ หนู กลัวรายได้ขาดรายได้ แล้วก็เป็นห่วงน้อง ที่ยังไม่มีบ้านอยู่ หนูกลัวหนูเป็นอะไร หนูทำใจไม่ได้
หนูรักแม่ แม่ไปฟอกไตเหอะไม่ต้องเป็นห่วงหนู หนูอยากให้แม่หายจะได้อยู่กับหนูนานๆ ไม่ต้องห่วง
เด็กคนนี้ที่เป็นลูกบุญธรรมของคุณเมย์ในวันนี้ครับน้องมัดเนี่ยในสายตาคุณเมย์แล้วน้องเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเด็กดีมากเลยค่ะ ช่วยเหลือหนูได้ทุกอย่างเลย ถึงวันนี้หนูดีใจค่ะที่ได้รับเขามาเป็นลูก ภูมิใจค่ะที่เขาเป็นเด็กดี อยากให้เขามีอนาคต
ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมแนะนำว่าคุณเมย์เนี่ยควรรับการฟอกไตนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าน้องมัดจะอยู่ได้นะครับแล้วก็น้องมัดเนี่ยจะดูแลคุณเมย์เป็นอย่างดีด้วยเพราะว่าน้องมัดเนี่ยเป็นเด็กกตัญญูมากๆเลยผมเป็นกำลังใจให้คุณเมย์มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียง
เด็กคนนี้ใช้ง่ายนะครับมีความขยันอยู่ในตัวครับเป็นห่วงเรื่องการเรียนครับก็อยากให้เขาเรียนสูงน้องมัดบอกว่าอยากจะเรียนแค่ป.6 แล้วจะออกมาทำงานช่วยพ่อแม่แต่ผมเองอยากจะให้เขาเรียนต่อให้สูงที่สุดเพราะว่าการเรียนเป็นสิ่งสำคัญครับของเด็กๆ
ผมเนี่ยสัมผัสได้เลยนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยความรักของทั้งคู่นะครับเป็นความรักที่เป็นเนื้อแท้นะครับความรักที่บริสุทธิ์ไม่ว่าจะทั้งคุณเมย์และน้องมัดนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มาเพื่อเป็นภาระให้กันและกันนะครับทั้งสองคนเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายของตนนะครับให้ทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆครับและสำหรับครอบครัวที่เป็นนักสู้และกตัญญูแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับคุณเมย์และน้องมัดเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทด้วยกันครับ จำนวนเงิน 10,000 บาทนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับไป
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะแล้วเราล่ะรู้สึกยังไง
ภูมิใจค่ะที่ได้จะได้เอาไปให้แม่รักษาไตค่ะ หนูก็ขอบคุณมากค่ะที่ทุกคนเมตตาหนูและแม่ค่ะ
ทางรายการก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้เข้ามาช่วยเหลือคุณเมย์แล้วก็น้องมัดเพราะว่าน้องมัดเนี่ยเป็นเด็กที่กตัญญูมากๆเลยนะครับเงินส่วนนี้เนี่ยเราเอาไปดูแลแม่แล้วเราอย่าลืมเอามาดูแลตัวเองด้วยนะไม่ว่าจะทั้งเป็นเรื่องการศึกษาหรือว่าเรื่องที่เราจะเอาไปลงทุนในการทำมาค้าขายในทุกๆวันนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะส่งกำลังใจดีๆให้กับคุณเมย์และน้องมัดนะครับสามารถส่งกันเข้ามาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยครับส่งกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องอายุเพียง11 ขวบเท่านั้นเองนะครับการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับน้องมากๆเลยนะครับและในส่วนอื่นด้วยนะครับผมได้ข่าวมาว่าคุณเมย์จะเอาเงินส่วนนี้ไปสร้างบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ตรงนี้อยู่นี้ตอนนี้ยังเป็นบ้านเช่าอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายตกเดือนที่เท่าไหร่ครับเดือนที่นี่
เดือนละ 2,000 ค่ะ
เดือนละ 2,000 แล้วทำไมเราถึงมีแผนว่าเราอยากจะสร้างบ้านให้น้องอยู่ครับ
ในวันข้างหน้าถ้าหนูไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ตรงนี้มันเป็นบ้านเช่าค่ะ ปี2 ปีอะค่ะ เขาก็จะเอากลับแล้ว เขาจะเปิดอู่ หนูก็เลยจะทำบ้านให้น้องอยู่ค่ะ เพื่อหนูไม่ได้อยู่ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของมัดเขาเองค่ะ ที่เขาอยู่กับพ่อเขาอะค่ะ
ที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ของน้องมัดเองอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ที่น้องมัดค่ะ
ซึ่งทุกคนนะครับสามารถสนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้องกันได้เยอะๆนะครับเพื่อให้ความฝันของน้องเนี่ยเป็นจริงได้ไวๆนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนเป็นอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าของใช้ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องมัดนะครับสามารถส่งมาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยครับและสำหรับใครนะครับที่มีโอกาสแวะเข้ามาที่นครปฐมอำเภอเมืองนะครับบริเวณวัดดอนยายหอมนะครับสามารถเข้ามาอุดหนุนปลาเห็ดของน้องได้นะครับและก็ยังมีวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะขายเป็นลูกชิ้นด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะครับเผื่อท่านไหนสนใจนะครับสามารถโทรติดต่อน้องได้เลยและที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้ชีวิตดีๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณ CP และ CP Retailing ด้วยครับและสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตแบบนี้นะครับสามารถส่งมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 ครับหรือเข้าไปเขียนไว้ได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox และอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อให้กับเราด้วยครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับ ไม่มีใครตกต่ำเพราะการกตัญญูรู้คุณ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมา และสำหรับวันนี้นะครับ ผมกฤษสรกิจ คุณเมย์น้องมัด และรายการขอเพียงแค่เขียนมาต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณแม่เมย์ที่รักและเอ็นดูหนูในวันที่หนูไม่เหลือใคร หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีช่วยแม่เมย์ทุกอย่าง หนูรักแม่นะคะ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคน หนูจะนำเงินไปใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ขอบคุณค่ะ น้องมัดนิตยานนท์ค้ำ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
แฟนคุณแม่เนี่ยเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ 14 ปีที่แล้วประสบอุบัติเหตุอัมพาตเลยค่ะ
คุณแม่เนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บแขนด้วยเจ็บข้อเข่าด้วย
แม่ก็เลยหันมาไอ้สลัดเนี่ยแหละทำได้นั่งทำได้ บอกลูกว่าเดี๋ยวแม่มีเงินแม่จะซื้อให้หนูกินนะ มันแบบโห มันเจ็บปวดมากทำไมลูกเราอยากกินอะไรแล้ว ลูกไม่ได้กินอะไร
เราก็อยากให้ลูกได้สิ่งดีๆเหมือนคนอื่น
ใช่ค่ะ แม่ก็พยายามอะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วย
ไม่เป็นไรครับผมเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะ